มาครับผมอยากทราบว่าแถวนี้ยังมีใครที่ยังใช้ แบบแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้อีกไหมครับในชุมชนนี้ครับ
เขาจะไม่มองเห็นกัน เพราะว่าเขาจะปลูกยางพาราซะเป็นส่วนใหญ่ ในหมู่บ้านจะเป็นยางพาราหมดเลย
อืม
คือคนที่เขาทำจริง ๆ มันไม่มีอ่ะเขาไปได้แค่ปี2 ปีเขาก็ถอย เพราะมันเป็นงานที่หนัก เหนื่อย ถ้าใครไม่อดทนจริง ๆ ก็ไปไม่รอด แล้วก็เรื่องปุ๋ยด้วย ปุ๋ยเคมีมันแพงราคาสูง พอราคาสูงปั๊บเอามาใส่ผลไม้ต้นไม้ทุกอย่างมันต้องใส่เดือนละครั้งค่ะลูก
ครับ
ถ้าเราผสมปุ๋ยเองไม่เป็นเราก็ ต้องซื้อของในราคาแพงแล้วมันไม่คุ้ม
อืม แล้วจุดเริ่มต้นของมะที่ในการทำ เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่า ปลูกผักแบบหลากหลายแบบเนี้ยครับจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ตอนแรกปลูกยางพาราใช่ไหม
ครับ
ที่ดินเท่านี้แล้วก็มันต้นมันตายหน้าตาย มาได้แค่วันละ50 บาท
อืม
ที่ดินมา4 ไร่ได้เงินเข้าวันละ50 บาท ก็เลยคิดโค่นยางเอายังไงดีโค่นยางแต่ก่อนคิดว่าจะปลูกทุกอย่างปลูกหมดแหละปลูกมั่ว ล้ม เสียหายไปก็หลายหมื่น ก็ไม่คิดว่า คิดว่าจะไม่รอดเหมือนกันนะ เพราะว่าดินทรายดินที่ว่ามันไม่มีเราต้องซื้อดินที่อื่นมาถมเห็นไหมอันนี้เราจะมีดินถมด้วย เพื่อที่จะประคองให้ดินของเราอุ้มน้ำแล้วแนวคิดก็คือเราจะทำยังไงให้ดิน4 ไร่ มีรายได้เข้าทุกวัน โดยที่ว่ามันไม่ต้องรอว่า ถึงฤดูตัดยางได้ฤดูนี้ต้องหยุดหน้ายาง เราได้แค่วัน50 บาท เราจะเอาตัวรอดไหมอะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เรายังเอาตัวไม่รอดนะลูก
อืม
เราต้องพึ่งเงินจากลูกหลาน อันนี้เรา ลูกสองคนไม่ต้องเลี้ยงก็ได้
ครับ
เพราะว่าเรา ยังไงอะพอมาก็ดูแลตัวเองได้ใช่ไหม
ครับ
เขาก็ช่วย support เล็กๆน้อยๆไม่ต้องขอเขาทุกวัน พูดง่าย ๆว่า พอเพียงเหมือนที่ในหลวงเราว่าก็คือ เราต้องมีทุกอย่างที่เราทำได้แล้วก็กินได้
อืม
กินได้แล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็เลี้ยงประชาชนเพื่อนๆที่มาบ้านเราได้ด้วยไง
ครับ
บางทีเราบ้านเขารวยนะ แต่เราไปบ้านเขาเราได้กินแค่น้ำอ่ะ แต่มาในสวนของมะนี่ เดี๋ยวได้กินน้ำอ้อย น้ำมะพร้าวผลไม้ ถือว่าเราได้ทำบุญด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือแนวคิดที่ว่ามาปลูกเศรษฐแบบพอเพียง พอเพียงของเรากับพอเพียงของคนอื่นไม่รู้เหมือนกันไหมนะ ของมะนี่ก็คือพอเพียงก็คือ ลดรายจ่ายสร้างรายได้ นี่อาทิตย์หนึ่งมะก็ไปนัด ไปตลาดก็แค่ ไม่ใช่อาทิตย์เลย เดือนละครั้ง
อ๋อ
แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยหรอกทั้งผักทั้งผลไม้แล้วก็ ถ้าจะกินปลาพวกนี้ก็แค่เบ็ดมาหย่อน
อ๋อ
มันมีเยอะ มันมากับน้ำอันนี้ปลาธรรมชาติมันมาเอง โอเค แล้วอะไร
มาครับแล้วมีคำแนะนำสำหรับวัยรุ่นรุ่นใหม่แบบพวกผมไหมครับที่เหมือนพวกผมมาวันเนี้ยผมได้ความรู้เยอะมากมีคำแนะนำอะไรสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ไหมครับ
เด็กยุคใหม่จะมีความอดทนไหมเนาะ อันนี้มันงานสำหรับคนแก่ไหมอะลูก ถ้าเด็กรุ่นใหม่เราต้องมีแรงผลักดันแรงถีบอะ
อ๋อ
รู้จักคำว่าแรงถีบไหมเราต้องอยากทำก่อน
เข้าใจ ครับ
เราต้องคิดว่าเราอยากทำแล้วเราต้องทำให้ได้ แล้วตอนแรกๆอ่ะเกษตรมันไม่ได้สวยงามนะ มันไม่ได้โลกสวยนะ เราดูจาก YouTube นี่เราเห็นเขาโพสต์อันนั้นเขาสำเร็จแล้วนะคะ มาเห็นของมะนี่มะสำเร็จแล้วนะลูกแต่ตอนเริ่มต้นอ่ะ
ครับ
เริ่มต้นมันหนักมาก หนักขนาดที่ว่าร้องไห้ไปด้วย แล้วพวกหนูจะไหวไหม อันนี้คือหนึ่งมันอดทน
ครับ
สองต้องกลัวต้องกล้าที่จะดำผิวนี่ดำแน่เพื่อนทักแน่ว่าเออมึงไปทำอะไรมาดำปี๋เลยเออต้องรับให้ได้สามต้องมีคนคอมเมนต์แน่ว่า มึงไปไม่รอดแน่ เองไปไม่รอดแน่ สูไปไม่รอดแน่คอยดูแต่ไปไม่รอด
ครับ
พอเริ่มต้นปีแรกใช่ไหม
ครับ
พอปีที่สองทุกอย่างมันต้อง active ต้องบูรณาปีที่สองนี่ต้องเรียนรู้แล้วว่าต้นไม้ต้นนี้มันชอบดินนี้ไหม พืชตัวนี้มันชอบกับ ที่ของเราไหมแล้วเราไหวไหมกับตัวนี้เหมือนกับว่าทุเรียนนี่มันปลูกยากใช่ไหม
ใช่ครับ
มันระยะเวลาของมันก็คือ6 ปีกว่าจะได้กิน ตอนที่ปลูกใหม่ๆโรคมันจะเยอะมาก ทั้งเชื้อราทั้งแมลงทั้งหนอนแล้วก็เพลี้ย
ครับ
แล้วทีนี้เราจะไหวกับมันไหมเราก็อย่าปลูกเยอะ อะไรที่มันหนัก ต้นทุนเยอะ เราก็ลดไปเลย เราไม่ต้องไปเยอะกับมันเอาไว้ต้นสองต้นไว้กิน ถ้าว่าจะเป็น ที่ว่าง่ายที่สุดเริ่มต้นก็คือกล้วยมะพร้าวนะลูกนะกล้วยกับมะพร้าวนี่อย่างอื่นเราไม่ได้กินเราได้กินแน่ อันนี้แล้วก็ผักสวนครัว ผักสวนครัวนี่เราปลูกไปเลยปลูกเยอะ เพราะถ้าเราปลูกเยอะเราได้ขายด้วย
ครับ
ขายแล้วก็แบ่งปัน แล้วก็เราไม่ต้องซื้อเท่ากับ พอเราออกหลังบ้านปั๊บเราออกเข้าสวนปั๊บ
ได้กินเลย
เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว
อืม
ซูเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้านก็คือ มีผักมีผลไม้มีปลามี อะไรอีกอ่ะ
ผลไม้
คือครบไหมหน่อไม้ก็มีสมุนไพรได้กินได้สมุนไพรด้วย
สมุนไพร มาครับ ถามชื่อมะหน่อย
จ้ามะชื่อสุไบดะบินดูเหลนนะคะ
มะชื่ออะไรครับ ครับมะทำแบบพวกเศรษฐกิจพอเพียงใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้นานแค่ไหนแล้วครับ
ปีนี้ปีที่ห้า
ปีที่ห้า
ใช่
ได้ขนาดนี้เลยครับปีที่ห้า
ปีที่ห้าก็
ทุกคนดูครับปีที่ห้า
ก็ที่ได้ผลแล้วก็คือมะพร้าวอ้อย แล้วก็ฝรั่ง ที่เป็นตัว นำเงินให้ก็คือ อ้อยมะพร้าวฝรั่ง แล้วก็มะละกอมะละกอนี่ได้ขายเกือบทุกวันนะลูก
อืมมะละกอ
มะละกอมีไม่กี่ต้นแต่ก็เป็นตัวทำเงิน แล้วก็ผักสวนครัว ไปชมผักสวนครัวมากกว่า
ตามมะมาครับมาชมผักสวนครัวของมะกันครับ
นี่คูไส้ไก่ขุดเอาไว้เพื่อที่จะเลี้ยงหอยขม รู้จักหอยขมไหม
รู้จักครับ
แล้วเลี้ยงแล้วเอาหอยขมมาเลี้ยง แล้วก็นกมาจิกหมดเลย
อ๋อ
ตกลงว่าไม่รอด แล้วอันนี้ก็เลี้ยงปลาไว้เยอะเหมือนกัน น้ำท่วมสองครั้งก็ไปหมด เพราะเราไม่รู้ไงว่ามันจะท่วมขนาดไหน ก็เลยปล่อยปลาไว้เรื่อยๆ นี่จริงๆเกษตรก็ไม่ค่อยให้ปลูกนะ เพราะมันจะดึงแร่ธาตุอาหารจากพืชตัวอื่นไปฮะ
ต้นอื่นๆนะครับ ดึงจากต้นอื่นๆใช่ไหม
ใช่ มันจะดึงอาหารไปหมด แต่ก็ปลูกเลย เราไม่ได้ทำเพื่ออะไรอะเราทำแบบเราจะกินมากกว่าไง กลายเป็นว่า
อ๋อ
ดึงไปเถอะ เดี๋ยวเราปลูกเราใส่ใหม่อ่ะดูแต่ฝรั่งมีไหมเปิดถุง อ๋อไม่ได้
ฝรั่งมาเยอะนะ
อันนี้ก็ขึ้น ไม่มีเลย ยังแก่อยู่เลย ถ้าแก่มันจะฝาดเลย อ่ะกินไม่ได้ฝาด มะม่วงแล้วอันนี้มีนี่ที่หนูกินเมื่อกี้ชมพู่อันนี้เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์
ชมพู่
ทับทิมจันทร์นะคะอายุก็คือตั้งแต่เริ่มปลูกก็คือเริ่มทำสวนก็ปลูกหมอนข้าง
อ๋อ
เองทุเรียนไหนทุเรียนน้ำรู้จักไหม ทุเรียนน้ำเขาเรียกทุเรียนเทศ อันนี้กำลังจะหมดเป็นผลไม้ที่กำลังจะหมดจากโลกนี้เพราะว่า ไม่มีใครปลูกแล้วนี่ราคาสูงมากเลยลูกโลนึง50 ถึง 10 บาททั้งที่ว่ามันไม่ได้อร่อยนะถามว่าอร่อยไหมไม่อร่อยแต่ที่มันแพงเพราะมันเป็นยา
หายาก อ๋อ
มันมียามันมียาที่ว่าสร้างภูมิคุ้มกันว่ารักษาโรคเข้าไปทำยาทุเรียนเทศไม่มีแล้วเด็กรุ่นหลังจะไม่รู้จักเลยนะคะ แพะขี้วัวขี้ไก่แล้วก็น้ำหมักขี้ปลาน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็อะไร จุลินทรีย์ที่เขาให้มาจากพัฒนาที่ดินใครรู้จักพด2ไหม ไม่มีนะไม่มีไม่เคยรู้จักอันนี้จากที่ว่ามันเป็นปุ๋ยที่ว่ามันเป็นก้อนๆอะไรมันจะย่อยสลายหมด อันนี้ค่าปุ๋ยมันได้ NPK ครบอ่ะเข้าไปตรวจก็ได้ครบทั้งที่
อืม
มันไม่ได้รู้หลักสูตรว่าอะไรเท่าไหร่นะใส่มั่วทุกอย่างที่มีก็คือใส่มั่วไปเลยให้มันมีสารอาหารให้ครบ ตกลงว่าผลไม้เป็นลูกเป็นอะไรก็ดีใจดูชมพู่ดกก็รู้แล้วว่าสารอาหารครบแน่นอน
ดก
ที่ดินทั้งหมด4ไร่นะคะของหมาถึงมาทำถึงว่าทำคนเดียวแต่ลูกชายมาช่วยเวลาหยุดงานบางทีก็อาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละ2ครั้งวันที่เขาว่างก็มาช่วยส่งปุ๋ยได้มาช่วยตัดหญ้าแต่ก็ สามีก็เขาก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็มานานๆทีแต่ที่ว่าทำคนเดียวสมัครว่าแต่ก็เลยเตะลกไปด้วย ทำคนเดียวแล้วพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจก็คือมะพร้าวแล้วก็อ้อยอ้อยนี่ได้ทุกวันนะคะถ้าทำมันได้ทุกวันเลยถ้าเราทำราคามันจะดีช่วงนี้ช่วงเดือนบวชราคาจะดีมากวันหนึงก็ตกประมาณถ้าทำจริงๆก็ประมาณ700-800ต่อวัน ส่งแม่ค้าด้วยแล้วทีนี้ ไอ้เหมือนพวกผลไม้อะไรพวกนี้เราไม่ได้กินประจำรายได้หลักมันไม่มีอะลูกมันมีรายได้ที่ว่า มันไม่สม่ำเสมอเกษตรกรใครๆก็รู้ว่ารายได้จริงๆมันไม่ ทุกวันมันไม่ทุกวันถ้าจะสนับสนุนเกษตรกรให้ทำก็ต้องสนับสนุนให้เขาทำแบบเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสานแล้วก็อย่าสร้างหนี้เพราะเมื่อไหร่ที่สร้างหนี้เราจะไม่มีทางปลดหนี้ได้เลยเพราะว่ายังไงอะมันรายได้มันไม่แน่นอนมันขึ้นอยู่กับ ฤดูนี้เป็นผลไม้ชนิดนี้แล้วเราจะตั้งค่าตั้งราคาไว้ก็ไม่ได้เพราะบางทีล้นตลาด ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอ้อยอันนี้ราคามันจะดีหน่อยเพราะว่ามันไม่มีคู่แข่งสงขลานี่น้อยแต่ว่าทำได้ทุกวันถ้าขยันนะถ้าขยันได้ทุกวันโอเคอ่ะ
ก็วันนี้พวกผมขอขอบคุณมากมากครับที่พามาเยี่ยมชม แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ